Viva Foresta Farm.
<laughs> องุ่นเอาให้ไหมคะ
ตัวสีขาว
องุ่นไม่ให้เหรอคะ เอาให้น้องอ่ะ
ตัวสีดำ มีตัวเล็กด้วย
ไหนอ่ะ อ่ะมันทำอะไรอ่ะ
เดินไป หาแม่มัน
เหรอไหนแม่มันอยู่ไหน
โอ้ตัวอย่างใหญ่ แม่ครับหนูอยากไปเล่นตรงนั้นอ่ะ อันนี้
ตัวอะไรคะ ม้าเหรอ ม้าแคะใช่ไหม ฮัลโหล เหมือนองุ่นเลย <laughs> ใช่ไหม
ตรงนั้นเป็นแพะ
แกะค่ะแกะ อ๋อ ข้างในเป็นแพะถูกต้องเก่งมาก อ่ะหนูก็ยื่นให้มันสิลูก
ได้อะ
เดี๋ยวพาไปค่ะ องุ่นมาให้อาหาร
อื่นที่บอกแม่ไปซื้อให้หนูหน่อย
อย่าโยน
อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ เหม็นขี้ อะไรอ่ะ
ครับผม
ไหน
แม่หนูเจอกิ้งก่านะคอนด้า
อาการเป็นยังไงคะ เชะ ฮะ <laughs> องุ่นบอกพี่ชีสู้ๆเลย เออบ๊ายบาย ไหนไม่ใช่ ไม่
อะไรอ่ะไม่รู้หรอก แม่
หืม
แอบไปเห็นอ่ะ
ไหน อะ
รู้แล้ว
ตัวอะไรอ่ะพี่เกณฑ์
งู งู งูเลื้อยขาวใช่ไหมเนี่ย
งูสีอะไร
ขาว แล้วมันเข้าไปหัวกะโหลก
เฮ้ยน่ากลัวไม่ดูข้างล่างอะตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหม
โอ้ย งูอะไรอ่ะชี้รู้ไหม ขอดูตามก่อนนะ
ทำไมอ่ะพี่ชี้มันไม่ไปเหรอ ไม่ บ๊ายบายหน่อย โอ้โห อ่าไปบอกพี่เขาดิ
บอกพี่ แม่ต้องไปด้วย
ค่ะ พี่ซีไปเอาพิซซ่า พิซซ่า
ชี้เจ๊ ร้อน
หืม
เจ๊เจ๊ แม่เป่าให้หน่อย
ต่อมา มา มา
แค่เนี่ยค่ะ แม่ครับแค่แค่ห้าตัว
เกณฑ์ให้เลย
แม่ป่ามันอยู่ตรงนั้นไหม ไม่ให้นะ
ไปให้ใกล้ๆ ไปให้ใกล้ๆป้อนมันค่ะลูก ไม่โยนให้มันนะคะ
ไม่เอา เด็กขาดเลย
อันน่ะตัวนั้นองุ่น องุ่น
แม่
องุ่นตัวนู้นค่ะ
ให้แม่ ให้หนูมา
นั่งลง
แต่ว่ามัน
ให้ตัวสีดำไงคะ
ตัวสีดำนะสีดำไม่กิน
อยู่ข้างหลังหนูอ่ะ อยู่ข้างหลังหนูอ่ะ
ให้ตัวสีดำไม่กินมันเคี้ยวอยู่นะ
หืม
มันเคี้ยวอยู่นะแกน นี่
มันองุ่นไปไหน
เล่นลอยย่าใช่ไหมเจน ไอที่จะไม่เล่นน้ำดิเล่นลอยย่า
มองกล้องเลยอ่ะ ไปลงไปค่ะ ร้อน
อยู่บ้านนู้นดีกว่า ตอนนี้นะต้นไม้ตรงนั้น
นี่นับตรงนี้นับตรงนี้ นับตรงนี้นี่ ตรงนี้องุ่นค่ะ ในร่มตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ หายไปไหนนะ
อุ้ย มีเสียงใครอะ เสียงใครอะ โป้งพี่ชี้แล้ว กี้ทำไมเกณฑ์ โป้งแล้วโป้งสองคนแล้ว
ไม่มีใครแอบอยู่เลยอ่ะ
นั่นไงพี่ชี้วิ่งไปนู่นแล้ว นู่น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 
ตามเลยนะ
นับยัง
ไม่ได้วัว ไม่ใช่